สวัสดีครับ Kicks Fresh ครับผม
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมา Unboxing Air Jordan 1 ที่เฉลิมฉลองครบรอบ 35 ปีนะครับผมในรุ่นว่า 85 Varsity Red นะครับผมจะเป็นยังไงเนี่ยเราดูได้เลย ครับผมก็สำหรับตัวกล่องก็คือจะเป็นเหมือนกับตัวกล่อง Air Jordan 1 ที่เราเคยเห็นแต่มันจะไม่เหมือนซะทีเดียวเพราะว่ามันมีการ
ใช่ครับ
สลับสีกัน
สลับสีฮะ
จากที่เป็นสีแดงเนี่ยมันคือเป็นสีดำแล้วก็ดำเนี่ยเป็นแดงจะสลับยังไงเดี๋ยวผมมีให้ดูเทียบ
ใช่
เห็นปะ เนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่า
ประมาณนี้
มันสลับกัน
ถูกต้องครับ
เห็นปะสลับกันนะครับผมคือ detail อื่นเนี่ยจะเหมือนกัน
ใช่
เกือบหมดนะครับยกเว้นสีที่เขาสลับ นะครับอันนี้ ก็อย่างตัว label เนี่ยอันนี้เป็น label size ปลายไซส์ก็คือ 9.5 ไซส์เดียวกันนะแต่กล่องเนี่ยมันจะใหญ่กว่าปกติ ซึ่งเหตุผลทำไมเนี่ยอันเนี้ยมันมีทีเด็ด
เดี๋ยวเปิดมาเราก็น่าจะรู้
นะครับผมเดี๋ยวเปิดมาจะรู้แต่ว่าอันนี้จะเป็น label แบบใหม่ก็จะเป็นแบบยาวๆอันนี้
ใช่
นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับโอเคอันนี้เป็นกล่องของตัว LA to Chicago นะ
อ่าฮะ
ครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับโอเค
แต่จริงกล่องนี้ก็พิเศษแล้วพิเศษตั้งแต่กล่องแล้วอะ
พิเศษ กับกล่องใช่เพราะมันต่างกันชัดเจนเลยไงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ Air Jordan 1 ธรรมดาแน่ๆนะครับผม
มันเป็นรองเท้าที่มีความชัดเจนนะ
ใช่โอเคอันนี้กล่องแบบฝาเปิดปึ๊บ เห็นไหมอันดับแรกที่มันพิเศษก็คือว่ากระดาษห่อ
ใช่
จะมีโลโก้ Wing โลโก้ Jumpman แล้วก็เบอร์ 23 ซึ่งเป็นเบอร์
เป็นกระดาษมันนะ
กระดาษมันๆใช่เนี่ยนะครับ พอจากกระดาษห่อมาปุ๊บเป็นถุง
นี่แหละ ถุงแบบดีเลย
แบบดีเลยพรีเมียม
ใช่
อันนี้ส่วนข้างในก็ไม่มีอะไรละ
ข้างในไม่มีอะไรนะผมเก็บอะ
ซึ่งอันเนี้ยที่บอกว่ามันมี 23,000 คู่ แล้วมันจะมีเป็น serial number ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้
ใช่
อันนี้เป็นคู่ที่ 7,662 นะครับแล้วเขาก็พิมพ์ชัดเจนเลยว่า
ใช่
7662 ทับ 23,000 ก็คือว่าคู่ที่ 7,662 จาก
ใช่
23,000 คู่
23,000 คู่
ผ้าตัวถุงเนี่ยมันเป็นกำมะหยี่
ใช่
อันนี้เป็นกำมะหยี่ เป็นกำมะหยี่แล้วก็วัสดุดีแล้วก็พิมพ์ด้วยโลโก้
ดีเลยดี
Nike Air
เป็นพิมพ์ด้วยยางป่ะอย่างเงี้ย
เป็นยางพิมพ์ยาง แข็งแรงทนทานขูดไม่ลอกแน่ๆ
ใช่ ใช่
ซักได้ไม่ลอก 100% นะครับอันนี้
เป็นรองเท้าที่ผมว่าควรเก็บอย่างยิ่ง
ควรเก็บ ใช่เพราะว่านอกจาก story ในการทำมาเฉลิมฉลอง 35 ปีแล้วเนี่ยเรื่อง packaging แล้วก็เรื่องวัสดุเนี่ยพรีเมียม
คือทุกอย่างมัน สมราคา
แล้วก็ตัวหูรูดของกระเป๋าก็จะเป็น เหมือนกับเป็นเชือกอะครับเชือกรองเท้าแล้วก็มี eaglet
ใช่
เป็นแต่ eaglet ก็ไม่ได้พิมพ์อะไรส่วนเชือกก็เป็นผ้าไนล่อนมันๆเงาๆหน่อยนะครับอันนี้ก็พรีเมียมจับแล้วแบบนุ่มๆดี
ดีเลยดี ดีเลย
นะครับโอเคส่วนในรองเท้า
อ้าวเขามีกระดาษ
มีกระดาษห่ออีกชั้นหนึ่งนะครับผม
อีกชั้นหนึ่งนะ โอ้โหโคตรแบบนี่ไงถึงทำให้กล่องต้องใหญ่ถูกป่ะ
นี่ พรีเมียม ถูกต้อง
เออ
เพราะว่ามันมีกันทั้งถุงทั้งกระดาษแล้วก็ถุงผ้าด้วย
อืมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อันนี้นะครับเขาก็ห่อมาสวยเลยห่อมาดีมาก
โห
โอเค
สุดยอด
ยอด
นี้ผมชอบ
ครับ ก็ อันนี้เป็นป้ายไทยนะครับผมป้ายไทยนะครับ ก็จำหน่ายกันช่วงกุมภาพันธ์สำหรับสีเนี่ยคือชื่อสีจริงๆคู่สีจริงๆอ่ะเขาระบุว่าเป็น Varsity Red
ใช่
แต่บางคนก็อาจจะเรียกว่าเป็น Reverse Bred ก็ได้ซึ่งมันจะคล้ายๆกับ
ใช่
Bred แต่มันจะไม่คล้ายกันสักทีเดียวนะครับผม นะครับอันนี้ก็บางคนก็อาจจะเรียกเป็น Reverse Bred ก็แล้วแต่นะครับก็ได้หมดนะครับ ก็คู่สีหลักๆก็คือจะเป็น2สีก็คือดำแดงนะครับดำแดงยกเว้นตัว
ถูกต้องครับ
midsole ที่เป็นขาว นอกนั้นก็คือมีแค่สีดำกับสีแดง
อืม
สำหรับวัสดุเนี่ยจริงๆมันเป็นวัสดุที่ไม่ได้นิ่มนะครับแข็ง
ไม่ดีเป็นวัสดุที่ไม่
ไม่ค่อยดีใช่
ได้แบบพรีเมียม
แต่มันก็จะดูมีความแข็งแรงจะดูหนาจะดูแข็งแรงทนทานนะครับอันนี้
ใช่
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันจะมีป้าย hang tag อันนี้ป้ายห้อย
อ่าฮะ
จะเป็นไมเคิลจอร์แดน นะครับ นี่กำลังกระโดด ชูตอยู่ที่เมืองชิคาโก
ใช่
ซึ่งเป็นโลโก้ Jumpman นั่นแหละ
คือไอ้ป้ายกระดาษตัวเนี้ยถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเขาก็จะมีแถมมานะเท่าที่ผมเคยสังเกตเห็น
ใช่
มันจะมีป้ายตัวเนี้ยมาแต่ด้านในเป็นแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องหาข้อมูล
ใช่
insert กันดูอีกที
ใช่ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น น่าจะเป็นรายละเอียดของ Air Jordan 1 นะครับก็จะบอกว่าโอเคแต่ละส่วนเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีหน้าที่อะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็ถ้าใครมีก็สามารถอ่านดูได้ก็ถือว่าเราไม่เคยเจอในรุ่นไหนง่ายๆว่าตั้งแต่หลังๆมาเราไม่เคยเจอแบบนี้
ใช่ ใช่ ไม่มีรองเท้าที่ทำรายละเอียด
ใช่
เยอะ
สังเกตว่าอันนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นโลโก้เดียวกับ Jumpman ที่เป็นตัว
อ่าใช่
โลโก้ของเขานะครับท่านี้เลยก็คือดึงจากรูปนี่แหละมานะครับอันนี้ก็เป็นดึงโลโก้
ใช่
นะครับ โอเคจากป้าย hang tag แล้วมาดูอันนี้อันนี้เป็นเชือกสำรองจะเป็นสีดำ
ใช่ ใช่ครับ
แต่เชือกที่มากับรองเท้าจะเป็นสีแดงนะครับสลับกันก็ง่ายๆว่าใช้คู่สีแค่2สีก็คือดำกับแดง
สลับกัน
นะครับอันนี้ แล้วก็สำหรับ วัสดุที่เราบอกว่ามันเป็นหนังซึ่งคุณภาพไม่ดีแต่ว่าพอมาดูปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงแล้วก็สำหรับตรงรอบ toe box เนี่ยจะเป็นสีแดง
ใช่
ยันไปจนถึงรูร้อยเชือกนะครับผมแล้วก็
ข้ามมานี่เลย
ข้ามมานี่แล้วก็ back heel ด้านหลังก็เป็นสีแดง swoosh สีแดง
ใช่
นอกนั้นนะครับผมตรง toe box อันนี้ตรง upper ด้านข้างอันนี้เป็นสีดำนะครับผมอันนี้คู่สีอันนี้ ที่ออกมาค่อนข้างจะสวยงาม แล้วก็ที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งที่ต่างจากตัวจอแดน1ทั่วไปนะครับผมอันนี้จะเป็นไซส์เขาจะพิมพ์ไซส์ข้างๆไว้
คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็เคยมีแล้วก็คือตัวปี85
85
อันนี้เขาก็ทำแบบเหมือนกัน
85เหมือนกันเหมือน85 เลยใช่
ใช่แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะแต่คือเขายึดมาจากตัวปี85นั่นแหละ
85ใช่ ก็คือว่าชื่อรุ่นของเขาคือว่า Jordan 1 85 Varsity Red นะครับผม ซึ่งที่เขามีคำไอตัวเลข 85 มาเนี่ย ซึ่งมันจะบ่งบอกว่า ไอรุ่นเนี่ย ตัว cutting ทุกอย่างรูปทรงเนี่ยจะเหมือนปี 85 จะเหมือนปี 85 เลย 100% นะครับผม เพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยคือเขาบอกว่าอย่างปี 85 เนี่ย มันจะเป็น high cut ที่มันจะสูงกว่าปกติ
สูง
มันนิดนึง นะครับ ซึ่งรูปทรงเนี่ยมันจะ ไม่เป๊ะเหมือนกับไอ้พวก Air Jordan 1 รุ่นหลังๆซะทีเดียว
ใช่ คือเดี๋ยวขึ้นรูปเทียบเลยดีกว่า
ใช่แล้วมัน
เดี๋ยวขึ้นรูปเทียบเลย
จะรู้ว่าโอเค อันเนี้ยมันจะต่างกัน ถ้ากับว่าเนี่ยมันจะถอดแบบของปี
ใช่
85 มาหมดนะครับผมเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง8
ใช่
35 ปี นะครับ ถ้ากับว่าตัวเนี้ยแนะนำว่าถ้าใครเล็งไว้เนี่ยต้องเก็บ เพราะว่ามันมีstory มีความน่าสนใจเรื่องของแพ็กเกจด้วย
ใช่
วัสดุก็ถือว่าใช้ได้ อาจจะไม่ดีมาก แต่ด้วยเรื่องราวที่มันมีเนี่ยดี
แต่ มันมีเรื่องอื่นมาทดแทนกันมากกว่า
ใช่ถูกต้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับ อันนี้ ด้านใน นี่มันจะมีป้ายกระดาษอันนี้ มีปะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ซึ่งอันเนี้ยคิดว่าน่าจะถอดแบบมาจากปี 85 เหมือนกัน
ก็จะเป็นรายละเอียดของรองเท้าอ่ะนะ
รายละเอียด จริง ๆ น่าจะเป็น detail ของรองเท้าที่ออกปี 85 เพราะว่าอันเนี้ยมันบอกว่าผลิตวันที่ปี 84 14 November
ใช่เลย
84 เนี่ย อันเนี้ยน่าจะเป็นตัว label ที่รองเท้าของปี 85 เนี่ยเขาทำมา แล้วเขาจะมีตัวเนี้ยบอก
ใช่
ตัวเนี้ยครับรายละเอียด ซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่ชื่อโมเดลนะครับผมโค้ด แล้วก็น่า pad นี่น่าจะเป็นวัสดุส่วน แล้วก็จะมีเลขของโมโมคือว่าตัวแม่พิมพ์ด้วย แล้วก็ไซส์ men 9.5 มีสี
ใช่
white red black แล้วก็เดทก็คือวันที่ November 14 84 แล้วก็remark ก็คือว่า Jordan Pro BB BB ก็บาสเกตบอลนะครับอันเนี้ย
ใช่
ก็จะมีdetail อยู่นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าคือคู่เนี่ยถ้าใครแบบเล็งๆไว้เนี่ยแนะนำว่าต้องมี เพราะว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่มันมีเสน่ห์แล้วก็น่าเก็บประวัติดี อันนี้ประวัติดี
เป็นรองเท้าที่ดีมากสำหรับ ปีนี้เลยผมว่านะ
ใช่ แล้วก็size tag อันนี้เป็น size tag แบบใหม่นะครับ ก็จะมีQR code ด้วย ถ้ากับว่าโดยรวมทั้งหมดเนี่ย คู่เนี่ยปี 85 ผลิตยังไง คู่นี้ก็ผลิตเหมือนปี
ก็มาเป็นคู่นี้
85 ไม่ว่าเป็นเรื่องของ cutting เรื่องของตัวบล็อกต่างๆเนี่ยจะเป็น high cut เหมือนตัวปี 85 หมด
ใช่ คือแต่จริงๆแล้วอ่ะผมก็ยังมีบางส่วนที่อาจจะแตกต่าง
นะครับ
เพราะตอนทำปี 85 เนี่ย วัสดุเทคโนโลยีมันยังไม่เหมือนตอนนี้
ไม่เหมือนตอนนี้ใช่
มันอาจจะมีบางแตกต่างนิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อย
เดี๋ยวจะว่าเราพูดไปเหมือนปี 85 ซะทีเดียวมันก็ไม่ทั้งหมด
ๆ ใช่ใช่ ใช่ แต่คือว่าส่วนหลักๆเนี่ยก็คือว่า
ประมาณนั้น
จะเป็น จะประมาณปี 85 หมด
ใช่
ประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกคู่สีที่ชอบ เพราะว่ามันก็ประมาณเหมือนพวก Bred พวกแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ถือว่าได้อยู่อันนี้สวยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาจะโอวิว นะครับ แล้วก็ติดฟิล์มพ่นสเปรย์ on feet แล้วก็จบด้วยบำรุงรักษาท้ายคลิปมีของรางวัลเหมือนเดิมนะครับ
I was only 8 years old, watching Nick at Night. Uncle Psycho was in that bathroom bucket. Knife to his gut, hope that it don't cut him. Suicidal thoughts brought to me with no advisory. He was pitching dummies, selling fiends, mad ivory. Grandma had the arthritis in her hands, bad. She was popping pills like rappers in society. I fuck your bitch for the irony. I said, meet you at your house if your bitch keep eyeing me. Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, and do your job. Bird is the name, Big Baller did the chain. Turn on for the watch, Prezi plain Jane. Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, and do your job. Bird is the name, Big Baller did the chain. Turn on for the watch, Prezi plain Jane.
My cognac, I'm in the party spot. Run the team just like a quarterback. AK that warm Black Bush, BE been rapping, now we taught him that. Came a long way, that's a fact. Look at where we started at, now let's get lit. Fuck whoever run this bitch, I'ma still stack up my shit. Don't drink liquor with you niggas, only drink that shit with hoes. My clique sick, a skinny nigga, but you know I bring the noise. Young tripper can't hit with your nigga, picky with his toys.
ครับผมก็ on feet เรียบร้อยนะครับผมสำหรับจอย1ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องไซส์ก็คือว่าปกติเลยก็คือเพิ่ม
ใช่
0.5 หรือ 1 ไซส์ก็ได้นะครับ อันนี้จริงๆหน้าคนน่ารู้กันเยอะแล้วแหละ
ใช่
นะครับ ส่วนเรื่องคู่สีนี้กับการแต่งตัวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าง่ายดำแดงเนี่ยหรือสีพวก Bred พวกชิคาโก้จริงๆอ่ะเป็นสีที่แต่งตัวง่ายง่ายมาก
มันเป็นสี ใช่ เบสิกอยู่แล้วอ่ะ
basic basic เลยนะครับ อันนี้ก็จะใส่ทั้งกางเกงขายาวขาสั้นจ็อกเกอร์ sweatpants ได้หมด เลยนะครับผมแล้วอันนี้ on feet มาถือว่าสวยมากนะครับผมก็อย่าลืมนะครับที่สลัม LTD เรามีกางเกงหลากหลายแบบครับสามารถมาเลือกได้ นะครับสำหรับรูปทรงอย่างที่บอกว่าสำหรับปี 85 เนี่ยมันจะต่างกันจริงๆอ่ะจอแดน1เนี่ยมันจะค่อนข้างจะเปลี่ยนทรงกันทุกปีนิดหน่อยเนี่ยแต่ว่าที่85
ใช่
ที่เราเห็นชัดๆก็คือว่า ตรงด้านหลังเนี่ยมันจะตรงตั้งตรงไปมันจะแบบไม่ได้เอียงโค้งเข้ามา
มันจะตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไปแล้วก็ค่อนข้างจะแคบกว่ารุ่นใหม่
เนี่ยมันจะตรง แคบกว่า รุ่นใหม่ๆ ใช่ อันเนี้ยนะครับ ก็ถ้าใครไม่สังเกตก็อาจจะไม่ทราบ แต่ว่าอันนี้คือบอกไว้ว่าโอเคจุดแตกต่าง นะครับ ส่วน เรื่องการบำรุงรักษาเนี่ยโอเคเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็อย่างแรกเลยคู่นี้เป็นคู่ที่ค่อนข้าง มี story ที่น่าเก็บรักษาก็คือติดฟิล์มก่อนเลยอย่างแรก Sofest X เนี่ยติดได้เลย
ได้เลยนะครับ
ครับมาติดกับที่ร้านเราได้เลยใช้เทคนิคพิเศษเฉพาะของเรา
พิเศษ ใช่
มา รอแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้ว
ติด คือให้ที่ร้านติดดีกว่าเพราะว่าเราซ่อมให้ด้วยอะไรด้วยแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยคือว่าปลอดภัย
ใช่ ใช่ใช่ ถูกต้อง แล้วก็ต่อไปก็คือเรื่องการทำความสะอาดนะก็ใช้ชุดทำความสะอาดเหมือนเดิมครับ
อันนี้เหมือนเดิม
ชุด Kicks Fresh ของเราเนี่ยแหละใช้แปรงขนม้า
ขนม้า นะครับ
ขัดทำความสะอาดเอา
อันนี้
เบาๆ
สีไม่หลุดแน่นอนสำหรับวัสดุแบบนี้สีไม่ตก
ใช่ตัวนี้ดี ไม่ตกฮะ ก็
นะครับ
แต่ถ้ามันไม่ถึงขั้นที่จะต้องเอาแปรงขัดก็ใช้ผ้า
ใช้ผ้านี้เช็ดๆชุบยาเช็ดๆเอา
ชุบน้ำยาเช็ดเอาก็พอ ประมาณนี้ ส่วนต่อมาก็คือพ่นสเปรย์กันน้ำได้เลยอันนี้พ่นไปเลยกันได้
100%
100%
100%
ครับ กับอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากจอแดน1ยิ่งเป็นตัวนี้ด้วยแล้วหนังมันค่อนข้างแข็ง
จับง่าย
ก็ใส่ตัวดัน
ต้องใส่อันนี้ดันส่งเข้าไปนะครับ
toe box เข้าไป คือรุ่นนี้ถ้าไม่ใส่ตัวดัน toe box ตัวนี้ใช่ไหมแล้วยัดเท้าเข้าไปเนี่ยทันที เกิดรอยทันทีเลยผมรับรอง
ใช่คือจับปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าแค่พับทีเดียวปุ๊บเนี่ยเป็นรอยขึ้นเลยนะครับอันนี้
ใช่ เนื่องจากคุณภาพหนังมันค่อนข้างที่จะแข็งอะนะ
แข็งใช่
มันก็ต้องกันไว้หน่อย
กันไว้หน่อย
และยิ่งรองเท้าตัวนี้มันเป็นตัวแรและแพงเนี่ยคุณต้องรักษามันแหละ
ใช่
ใช่ต้องยอมรักษามันหน่อย
ใช่
ส่วน ต่อไปช่วงนี้ฝนมันตกตลอดเลย ก็เป็นตัวนี้เลยครับ
เลนซ็อก
rain sock
นา
รองเท้าแพงๆอ่ะใส่ไปเถอะครับไม่ต้องไปอายหรอกว่าใส่ตัวนี้แล้วมันจะดูตลกไหมอะไรผมว่าเฉยๆอ่ะผมก็เฉยๆใส่ไปเถอะรองเท้าคุณแพงอ่ะ
ใช่ พอช่วงฝนตกไม่มีใครมาสนใจรองเท้าแล้วเอา safe เราไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ รองเท้าคุณคู่ละ 3-4 หมื่นนะคุณใส่ไปเถอะดีกว่าไปเหยียบ
ใช่
ลุยลงหลุม ไม่คุ้มกัน
ไม่คุ้มกันแล้วก็บ้านมันอันนี้
สุดท้ายก็เป็นบ้านนี่ครับ
สังเกตว่าพอใส่กับกล่อง Fresh Box X ของเราแล้วเนี่ยมันจะดูดีแล้วก็ดูแบบดูแพงสมราคารองเท้าเลยนะครับอันนี้แบบเปิดข้างด้วยได้โชว์
ใช่
detail นะครับแล้วก็สีดำกัน UV
ถนอมเรื่องทำให้สีซีดช้าลงยิ่งตัวเนี้ยรองเท้ามันสีเข้มควรจะเก็บให้มันดีหน่อย
ถนอม ใช่ให้ดี
แต่พอถ้าเราวางผึ่งลมไว้เนี้ยผ่านกาลเวลาไปมันก็อาจจะ drop ลงบ้างแต่พอมันอยู่ในกล่องเนี้ยมันจะทำให้ช้าลง
ใช่ ช้าลงช้าลงมากเลยเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเลยพิสูจน์มาแล้ว
อันนี้เรื่องจริง
นะครับ ก็น่าจบนะสำหรับ
ครับ
ตัวนี้ แล้วก็อย่าลืมที่เราสัญญาไว้เรามีของรางวัลมาแจกอันนี้ก็จะเป็นหมวก เช่นเคยนะครับผม อันนี้จากแบรนด์ The 100 นะครับผมราคา 1,890 บาท แต่อันนี้เราแจกให้ฟรีนะครับผม
ใช่
กติกาง่ายๆนะครับผมอันดับแรก กด Subscribe ให้ช่อง Kicks Fresh ของเรานะครับผม 2. ไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ 3. คอมเมนต์เกี่ยวกับรองเท้าหรืออะไรก็ได้นะครับผมในคลิปแล้วก็พอคลิปถูกอัปโหลดผ่านไป 7 วันเนี่ยเราจะมาประกาศผู้โชคดีโดยการ reply ตอบกลับสำหรับผู้โชคดีคนนั้นนะครับผมก็เริ่มสนุกกันได้นะครับอันนี้ แล้วก็เสื้อผ้าสวยๆ จาก Slum LTD อันนี้แจ็คเก็ตจาก
ใช่ครับ
Stussy นะครับผม อันนี้เป็นซิปด้วย
ของผมก็ Lip and Dip
นี่หล่อๆ RIPNDIP นะครับ
ฮะ Lip and Dip
ก็สามารถมาอัปเดตแฟชั่นมาช้อปปิ้งเสื้อผ้ากันได้นะครับผมที่ Slum LTD สยามซอย 7 นะครับสำหรับ EP นี้ก็น่าจะจบนะครับผมส่วน EP หน้าจะเป็นรองเท้ารุ่นไหนเนี่ยติดตามได้เลยนะครับ